คุณ ไม่เชื่อคุณจะไม่ทำ เขียนไว้เลยถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะไม่ทำ เพราะฉะนั้น บอกตัวเองก่อนว่าใครที่อยู่ตรงนี้ ครูหวังว่าพวกเราจะเข้าใจ เพราะครูเชื่อว่าใครที่ตั้งใจฟังคลิปนี้จะได้ประโยชน์เพราะครูพูดถึงหนึ่งละเข็มทิศชีวิตเข็มทิศชีวิตคือเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถสำเร็จได้ เราอ่ะครูบอกนักเรียนเลยว่านี่นะใครมาเรียนหลักสูตรการเป็นมืออาชีพเป็น professional ครูสอนเจาะแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วมันอาจจะยากหน่อยนะตอนเริ่มต้นเพราะว่าจะต้องทำคลิปวิดีโอจะต้องทำเรื่องของสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คนเขารู้ว่าเราเป็นมืออาชีพ แต่ บางคนก็จะบอกว่าครูหนูไม่เป็นหนูไม่เก่งเอาอย่าพูดอย่างนั้นเราต้องบอกตัวเองว่า ครูคะหนูทำได้อะหนูทำได้แต่มันอาจจะใช้เวลา1อาทิตย์หรืออาจจะใช้เวลา2อาทิตย์หรืออาจจะใช้เวลา3อาทิตย์แต่หนูทำได้แน่นอนเราต้องบอกตัวเองแบบนี้เพราะเราอะเปรียบเสมือนน้ำอะในแก้วน้ำอะแก้วน้ำอันเนี้ยที่เราเกิดมาเนี่ยมันมีสีดำสีตะกอนสีขาวสีอะไรเยอะแยะมากมายถ้าเราไม่ใส่น้ำใสๆใสๆใสๆลงไปอะแก้วน้ำอันเนี้ยแก้วน้ำอันเนี้ย มันจะใส่ได้ยังไง มันจะใส่ได้ยังไงเหมือนวันเนี้ยถ้าหากว่าวันนี้เราไม่มีลูกค้ามานวด วันพรุ่งนี้อาจจะมีลูกค้ามานวดมันจะเป็นแบบนี้ค่ะสถิตินะวันนี้มีลูกค้ามานวดพรุ่งนี้มีไม่มีมีไม่มีแต่สรุปสุดท้ายอ่ะมีค่ะ สถิติกล่าวไว้ว่าบอกไว้ว่ามีค่ะดังนั้นใครจะไปต่อยกมือขึ้นไปต่อนะ ครูมีเวลาจำกัดใครจะไปต่อยกมือขึ้นทุกคนใครเข้ามาแล้วอ่ะครูไม่เห็นคอมเมนต์เราเลยอ่ะคอมเมนต์ให้ครูได้เห็นหน่อยได้ไหมใครเข้ามาแล้วครูจะได้อธิบายมีอะไรสงสัยเขียนไว้นะมีอะไรสงสัยเขียนได้นะโอเควันนี้ครูพูด EP ที่1นะทำไมฉันนวดดีขนาดนี้จึงไม่มีลูกค้า คีย์อันนี้คือ นวดดีอะไรคือนวดดี เพราะฉะนั้นอะไรคือนวดดี และครูเขียนคำว่า business เท่ากับ innovation คูณกับ marketing ดังนั้นทุกคนเขียนต่อไปเลยนะว่า business เท่ากับ innovation คูณ marketing เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเรานวดดี มีอะไรบ้างอ่ะใครช่วยตอบครูทีแล้วมีใครเข้ามาบ้างช่วยตอบครูที มีใครเข้ามาแล้วก็ ช่วยบอกครูโรสหน่อยค่ะ ชื่ออะไรแล้วก็บอกครูโรสหน่อยค่ะว่าฟังอยู่ที่ไหนภาพและเสียงชัดไหมนะโอเค เดี๋ยวครูดูด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอันเนี้ยนะครูถือว่าสิ่งนี้คนที่เข้ามาจะได้ประโยชน์มาก ดังนั้นช่วยตอบครูโรสหน่อยค่ะ ธัญลักษณ์ได้ยินเสียงครูชัดเจนไหมขอบคุณมากจากธัญลักษณ์เขียนบอกครูหน่อยภาพและเสียงชัดไหม ครูจะได้ไปต่อเร็ว ครูจะได้ไปต่อเร็ว เดี๋ยวครูเขียนคำว่าเวลาเราแชร์นะครูมักจะเขียนหัวข้อนะครูจะบอกว่า ต้อง ห้ามพลาด คลิปนี้ โอเค จึ๊บโอเคนะครูกำลังแชร์อยู่นะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บนึงค่ะเพื่อนคนอื่นจะได้ความรู้ไปด้วย แล้วเขียนบอกครูหน่อยภาพและเสียงชัดไหมคะ ตอบครูหน่อย <laughs> โอเคป่ะ เดี๋ยวนะครูกำลังแชร์อยู่แป๊บนึงค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้แชร์ได้แค่2ที่นะคะดังนั้นถือว่าเราอะทำบุญร่วมกันนะเราช่วยเพื่อนๆเราหมอนวดไทยทั่วโลกเลยเพราะฉะนั้น ครูจะบอกว่าสิ่งนี้มันสำคัญนะ โอเค เพราะฉะนั้นโอเคใครที่ช่วยกันแชร์นะถือว่าแชร์ตอนที่เราอะได้บุญนะคะแชร์ตอนที่เราแบบว่ามีความสุขนะคะแชร์ตอนที่เรามีความสุขมันจะทำให้เราเกิดประโยชน์มาก โอเค โอเคไปต่อสวัสดีค่ะอารยาสวัสดีจ้าชัดเจนโอเคไปต่ออารยาไปต่อนะเราดังนั้นครูจะบอกว่าถ้าใครติดตรงไหนรีบถามเด้อรีบถามเด้อดังนั้นครูจะบอกว่าการที่เราอะถ้าถามว่าติดคำว่าเขียนคำว่านวดดีแล้วใส่ question mark เอาไว้นะคำว่านวดดีคุณคะนวดดีเนี่ยเราต้องไม่เข้าข้างตัวเองแต่เราจะต้องนวดดีเนี่ยหนึ่งลูกค้าบอกเราใช่ไม่ใช่ลูกค้าบอกเราว่าเรานวดดีสองดีเนี่ยดีแค่ไหน ครูบอกได้เลยนะ ถ้าหากว่าเรานวดดี0ถึง10ถ้าเรานวดดีเนี่ย0ถึง10นะนั่นหมายถึงเราแก้อาการให้ลูกค้าได้2ลูกค้ามาแล้วได้ประสบการณ์ใหม่3ลูกค้าแบบประทับใจสุดๆเพราะฉะนั้นนวดดี0ถึง8ก็ถือว่านวดดีแต่เขาไม่บอกต่อค่ะ ในสถิติครูโรสเรียนเรื่องของการสร้างความพึงพอใจ statistic เรื่องนี้มาดังนั้นฟังครูไว้เถอะค่ะแล้วครูเรียนของการเป็น The Coach ของการดูแลลูกค้าพรีเมียมดังนั้น key ที่คุณได้ฟังวันนี้ครูจะบอกนะถ้าหมอนวดท่านใดอ่ะสนใจอยากพัฒนาตัวเองอยากเป็นครูเป็นโค้ชปรึกษาครูได้เพราะครูไม่ห่วงวิชาและครูจะส่งต่อให้ไปหาโค้ชของครูอาจารย์ของครูดังนั้นครูบอกได้เลยว่าสิ่งนี้มันเป็นการช่วยกันสร้างให้พวกเราเจริญเติบโตขึ้นเพราะบางคนเนี่ยความรู้ดีมากๆอย่างเช่นโค้ชคัทอย่างเงี้ยเธอเก่งมากในเรื่องของการออกกำลังกายเธอมีผลลัพธ์มากมายเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เน้น certificate นะคะเขาเน้นผลลัพธ์มี certificate ไปเต็มข้างฝาแต่ถ้าคุณไม่มีผลลัพธ์ลูกค้าก็บ่เชื่อคุณค่ะเพราะฉะนั้น key วันนี้ถ้าใครสนใจอยากพัฒนาด้านนี้ติดต่อครูโรสได้เลยค่ะนะแล้วการเรียนรู้เรื่องนี้มันทำให้เราเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้เชี่ยวชาญคือเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมิน่าล่ะแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณมากมณีวันน่ารักจังเลยทุกคนแชร์ไปเถอะเพราะมันเป็นบุญนะเราทำบุญร่วมกันครูชอบทำบุญโดยการให้ความรู้แต่ไม่ชอบทำบุญโดยการให้เงินนะเพราะว่ายังมีลูกและครอบครัวที่ต้องดูแลอยู่นะคะโอเคไปต่อ ดังนั้นคิดไว้เลยว่า0ถึง10เนี่ยถ้าเราได้0ถึง8นะลูกค้าเขาแบบสุขดีค่ะแต่ว่าดีของเขาแบบนี้ มันดีแบบไหนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเราจะต้องดีเราจะต้องเห็นลูกค้าแบบอุ้ยเธอนวดดีจังเลยเขาถึงจะเขียนรีวิวให้เราเขาถึงจะไปบอกต่อให้เราเขาถึงจะบอกต่อในครอบครัวให้เราแต่วิธีการนี้มันช้าเขาเรียกว่ามูลพอประกัน เพราะฉะนั้นคีย์ของคำว่านวดดีดังนั้นครูจะบอกว่าคุณนวดดีหรือคุณนวดเก่งหรือคุณจะเป็นใครอ่ะคุณทำให้ลูกค้าคนหนึ่งตัดสินใจมานวดกับคุณมาหาคุณได้คุณเก่งแล้วค่ะคุณดีแล้วค่ะบอกตัวเองไปเลยอุ้ยเก่งจังวันนี้โรสอุ้ยเก่งจังวันนี้แสงเดือนบอกตัวเองแบบนี้ค่ะเพราะยิ่งบอกเนี่ยยิ่งบอกจิตใต้สำนึกของเราหัวใจของเราเนี่ยมันจะรับรู้เลยว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนนวดเก่งเราจากที่เราไม่มั่นใจอ่ะมันจะทำให้เรามั่นใจเขาเรียกว่าให้เราพูดกับตัวเองสวัสดีค่ะกัลยาณีนะดังนั้นให้เราพูดกับตัวเองอันเนี้ยครูสอนในเรื่องของ LNP เรื่องนี้นะคะเรื่องของจิตใต้สำนึกเพราะว่าแก้วน้ำใบนี้การที่เราเก่งการนวดเขาเรียกว่าทักษะเขาเรียกว่า skill เขาเรียกว่า hard skill hard skill หมอนวดที่ไหนที่ไหนก็เหมือนกัน ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปิดร้านเจ้าของร้านคนใหม่หรือคนเก่าที่แบบลูกค้าหาย เราจะต้องเตรียมตัวนะเพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าเนี่ยเขาฉลาดเขาดูเราก่อนเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยเราจะต้องพัฒนาตัวเองค่ะพัฒนาตัวเองคือต้องเท่าทันน่ะต้องเท่าทันกับลูกค้าเพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าเขามีความต้องการมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมยังไงเวลาฉันไปนวดฉันก็อยากเจอหมอนวดสุขภาพจิตดีฉันก็อยากเจอหมอนวดที่ร่าเริงสดชื่นแจ่มใสฉันก็อยากเจอหมอนวดที่หุ่นดีนวดให้ฉันคือมันแล้วแต่ละท้องถิ่นเพราะฉะนั้นคีย์วันนี้ครูถึงบอกว่าเราต้องตีให้แตกคำว่านวดดี ดียังไงดีแบบไหน แล้วลูกค้าแต่ละคนนวดดีไม่เหมือนกันนะนวดดีบางคนเนี่ยครูจะบอกตัวเองว่าเวลาฉันหลับตานวดลูกค้าก็บอกว่าครูนวดดีก็มีเพราะฉะนั้นครูจะบอกว่านวดดีของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันหน้าที่ของเราเราจะต้อง เราจะต้องศึกษาลูกค้าคนนั้นให้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปครูวันนี้ ครู จะบอกว่าแต่ละคนแต่ละท้องที่ คุณนั่นแหละจะรู้จักลูกค้าคุณดีที่สุด คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ลูกค้ารู้จักลูกค้าคุณดีที่สุด เพราะ